สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผม ArtRock Gamer นะครับ ก็เห็น มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามว่าพี่ๆใช้อะไรอัดครับทำไมมันชัด ใช้อะไรตัดต่อครับว่าทำไมมันชัด โอเค วันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับ คือขั้นแรกนะครับ ที่ผมใช้ถ่ายเนี่ยก็คือ SCR Pro นะฮะ ผมใช้ ขนาด 1280 x 720p นะครับ แล้วก็ 30 fps ใช่หรือเปล่าวะ ส่วนการถ่ายก็ แค่นั้นนะครับ แล้วแต่จะตั้งค่าครับว่าอันไหนชัดก็เอาแค่นั้น ส่วนวิธีตัดต่อนะครับ ผมใช้ไวว่าวิดีโอ ไม่รู้ว่ามันอ่านไวว่าหรือว่า วีว่านะฮะ เข้าไปดูกัน แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูครับ ผมขอบอกก่อนนะครับว่าโปรแกรมนี้ครับ มันจะยึด คลิปแรกนะครับ ที่เราอัพลงโปรแกรมนี้ มันจะยึดขนาดของคลิปนั้นเลยนะครับ ผมต้องเอาแบบ วิดีโอที่ชัดที่สุดนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู วิดีโอที่ชัดที่สุดนะฮะ เป็นสีดำ ของผม คือ 1908 คูณ 1080 นะฮะ ก็คือชัดสุดแล้ว ผมก็จะเอามา เข้ามาอยู่ที่ โปรแกรมนี้เลย เข้าไปที่แก้ไขครับ แล้วก็เลือกมาครับ มาสักนิดเดียวก็พอ พอเสร็จแล้วก็ กดเรียบร้อยไปก่อนครับ นี่ครับ คลิปแรกมันจะเซตให้เลยนะครับ ว่าขนาดหน้าจอเท่าไหน ถ้าเป็นขนาดหน้าจอขนาดเล็กๆ มันก็จะเซตให้มันขนาดหน้าจอเล็กไปทุกคลิปเลยนะครับ นี่คือ เต็มจอ YouTube นั่นแหละแค่นี้ แล้วก็เพิ่มคลิปเข้ามาครับ คลิปที่เราถ่ายเมื่อกี้ครับ ประมาณนี้ ก็รอมันอัพแป๊บนึง ส่วนถ้าคลิปหลายเมกเนี่ยอัพโคตรนานเลยนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วก็ จะทำยังไงก็ได้ จะตัดต่ออะไรมันก็ได้ แล้วก็หรือว่าจะใส่เพลงก็ได้นะครับ เพิ่มเพลง คลังของฉัน แล้วก็เลือกนะครับ โอเค ใส่เพลงเข้ามา เลื่อนให้จบ ลดเสียงเพลงลงอีก โอเคนะครับ ต่อไปก็ ให้เรา ทำอะไรว่าลืมแล้ว อ๋อ ตัดช่วงท้ายคลิปเมื่อกี้เนี่ย เอ้ย รถขายขนมมาขายอะไรตอนนี้วะ เสียงเข้าเครื่อง โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับ ก็ลอง บันทึก แป๊บเดียวครับ แล้วก็รอมันแป๊บนึง แต่ถ้าคลิปยาวๆเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะตัดต่อเลยครับ มันโคตรนาน มันไม่ใช่คอมแต่คอมก็เหมือนกันแหละครับ ก็ render ช้าเหมือนกัน ต่อไปนะครับ เรามาดูวิดีโอของเรานะครับ ว่า มันได้ขนาดเท่าไหร่ เนี่ย ได้ขนาดแค่ 480p นะครับ 5 เมกเอง 16 fps น้อยมากนะฮะ ที่ทำให้มันดูได้ ชัดกว่านี้นะครับ ก็คือ อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกกดเข้าไปเลย ที่รูปเฟืองนะฮะ แล้วก็ เลือก 1080p ไปเลย แล้วก็ High ก็กดรูปเฟืองข้างบนอีก อันนี้จะนานหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ มันอัพเสร็จแล้วกันนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ขนาด 1908 คูณ 1080p มี p ที่ไหน Pixel Size นะฮะ แล้วก็ file size 24 เมก Frame rate 16.66 fps แค่นั้นแหละ 27 วิเอง เครื่องผมนะมันก็จะเป็นภาพแบบแตกๆนะฮะ ผมก็ไม่ทราบว่าเครื่องอื่นจะเป็นไหม คือโทรศัพท์ผมเนี่ย หน้าจอมันใหญ่ครับ ไม่ทราบว่าไปดูเครื่องในหน้าจอเครื่องเล็กๆเนี่ย มันจะชัดไหม เหมือนกับโทรทัศน์ จอแบนจอใหญ่ๆนะ มันจะภาพแตกๆเหมือนแบบนั้นแหละ โอเคนะครับ วิธีนี้ครับผมเป็นคนคิดเองนะครับ ไม่ได้ไปลอกใครมา ปกติผมก็ทำแบบนี้อยู่แล้วครับ โอเคครับ ก็ดูจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ